สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของธาตุไฟ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกันไหมนะคะ ธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อาจจะอยากรู้นะคะ แต่พลังงานนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ หมอไม่ได้เจาะจงถึงใครเป็นพิเศษ นะบางคนมันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะตรงแค่บางส่วน นะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะนะคะธาตุไฟช่วงที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยมีโอกาสไหมจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ใบแรกของคุณ The Judgment นะคะ Judgment ใบนี้ไพ่แห่งการหลุดก็ได้นะเพื่อนๆ หรือถ้าท่านใดที่โดนบล็อก โดนปิดกั้น หรือเงียบนิ่ง มีโอกาสได้รื้อฟื้นนะคะ ได้คืนกลับมาคุยกันนะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ โยกกันด้วย คือการคุยการพูด หรือบางท่านนะคะหมอบอกเลย ไปไปกลับกลับเดี๋ยวเขาก็หายไปนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเออไปแล้วไม่มาหรือเปล่านะ เดี๋ยวคนเดิมคนนี้แหละเดี๋ยวก็วนกลับมา ความรักของคุณนะคะ ไปไปกลับกลับกับคนนี้ บางคนอาจจะมีความรักที่แตกต่างกัน เช่นนะคะ มีส่วนอายุนะคะ ความห่างไกล ความแตกต่างนะคะ มีความแตกต่างกันทางอายุนะคะ ต่างวัฒนธรรม นะคะ หรือไม่ทัศนคติที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆควีนถือถ้วยผู้นี้นะคะ คุณมีความซื่อสัตย์และจริงใจเขา มีคนไปมูที่ไหนมาหรือเปล่า ขอพรอะไรไว้หรือเปล่า ไนท์ถือถ้วยนะคะ ถ้าคุณไม่ไปง้อเขา แปลว่าเขาจะมาง้อเรานะคะ ตรงนี้นะ ในหัวข้อของหมอหัวข้อนี้นะคะ ไพ่ The World ก็คือไพ่โลก ไพ่จักรวาล นะคะ คุณกับเขามันวนไปเวียนมาวนๆกลับๆอยู่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ หมอว่าถ้าหมายถึงตามที่ไพ่ออกมา ก็จะวนกลับมา ได้คุยกันโชคชะตาวาสนาจะนำพาคนเดิมๆ คนที่เงียบนิ่งไปนะคะเป็นคนเดิมๆ คนเก่าๆคุณแหละกลับมานะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ The Strength เป็นสภาวะที่หมอว่าคุณก็อดทนกับคนคนนี้มาเยอะแล้วนะ มันเหมือนตัดกันไม่ขาด คุณก็อยากมีนะโอกาสใหม่ๆบ้าง แต่ว่าไปไหน มันก็ไม่พ้นคนนี้สำหรับบางท่านนะคะ ตรงนี้ สามถ้วยตกตำแหน่งปัญหา ตกตำแหน่งปัญหามันไม่ใช่ฉลองนะคะเพื่อนๆนะ มันเป็น third party ที่เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือนะคะ คุณเข้าไปแจมในความสัมพันธ์ผู้อื่นทั้งที่เราไม่อยากเป็น มีคนใหม่ ๆ เข้ามาแทรกนะคะ หมอว่าคุณก็ได้นะ บางคนคุณอาจจะมีคนใหม่แล้ว ช่วงที่เขาเงียบไปนิ่งไปคิดว่าเขาไม่มา ก็มีคนมาคุยเรานะคะ ได้ด้วย อาจจะมาทางสายเพื่อนทางสายงาน เป็นคนต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะ หรือเข้ามาทางสายเพื่อนนะคะ ตรงนี้ หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะ ธาตุไฟ ธาตุไฟอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ ต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ The Tower นะคะ คุณไปจับได้ไปโป๊แตกอะไรหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนาะ หรือความสัมพันธ์นี้มีเรื่องเข้าใจผิดกันไหม หรือถล่มกันไป ใจพังก็ได้ คุณเครียดนะคะเพื่อนๆเนี่ยไพ่สลับกันได้นะ ถ้าคุณไม่เครียดแปลว่าคนที่เขาเงียบนิ่งใส่นะคะ เป็นอาการที่เครียดคิดเยอะคิดมากก็ได้ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ก็ได้อะ The Lover นะคะ เมถุนลัคนาเมถุนความรักมีเสน่ห์นะคะ มีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะ เด็กถือถ้วยเป็นความรักที่เปราะบางได้ด้วย หรือเป็นคนที่อายุที่แตกต่างกับคุณนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีคนที่ บางช่วงบางเวลาเราทุกคนก็มีนิสัยเหมือนเด็กก็มีใช่ไหมคะ <laughs> เอาแต่ใจเป็นบางช่วงนะคะ หรือเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องที่ผ่านมา หรือบางท่านถูกปิดกั้นก็ได้นะโดนบล็อก แต่ไพ่มันขึ้นมาตรงนี้นะคะ จะถูกปลดบล็อกแล้วก็คุยกัน หรือที่เงียบนิ่งนะมีโอกาสได้คุยกันนะคะ สองดาบนะคะเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบ ลังเลหรือการตัดสินใจนะคะห้าไม้เท้าเป็นสภาวะที่ถ้าไพ่โยกกันขนาดนี้3ใบเนี้ย แปลว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องและเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะ บางท่านยังมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ วุ่นวายเรื่องของเราได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เด็กถือเหรียญนะคะธาตุไฟนะคะ จะคุยกับคนที่อายุน้อยมากๆเลยนะ The Temperance นะคะ คุณกับเขาเนี่ยนะคะ วนเวียนอยู่ด้วยกันไม่รู้กี่รอบแล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ เป็นสภาวะที่จูนเข้าหากันบางคนคุยกันไม่รู้เรื่องนะ พยายามปรับแล้วปรับอีกมันเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะหกเหรียญเป็นสภาวะที่ความรัก มีคนที่เป็นผู้ให้มากกว่า คนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียว ให้ใจให้ความรัก take action ก่อนขอโทษก่อน อีกคนนึงไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ หรือแบ่งใจแบ่งอะไรไปให้คนอื่นได้ด้วยนะคะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย น้อยใจ หรือเราไปจับได้นะคะ ตรงนี้ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ตรงนี้เนาะความสัมพันธ์นี้บางคนถูกเทไปก็ได้หรือคุณก็ได้นะคะไพ่อ่านสลับกัน ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะหมอว่า มีคนที่อยากได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือมองหาสิ่งใหม่แต่ยังไม่พ้นคนนี้ มาดูกันนะ มาส่องดูกันว่าที่เงียบนิ่งไปเนี่ยเขาไปทำอะไรนะเพื่อนๆนะคะและจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ ในหัวข้อนี้นะ มาส่องดูกันบ้างค่ะ หมอพูดนิดนึงนะคะ ถ้าที่คุณคุยสักพักหนึ่งถ้าเขาเงียบนิ่งไป นะคะ ไม่ต้องไปตามหาเขาก็ได้นะ <laughs> เขาอาจจะมีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ ตรงนี้หรือ มีคนของเขาแล้วก็ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นหมอว่ามองหาสิ่งใหม่ๆเถอะค่ะ เพราะว่ามีสิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะคะสำหรับกรณีนี้นะ ขอดูต่อไปนะคะ5เหรียญ ควีนดาบ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ1เหรียญ The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ8ไม้เท้า2ถ้วยนะคะ10ไม้เท้า ไนท์ถือดาบ แต่ถ้าในกรณีที่คุณเป็นคนที่เป็นแฟนเขาคบกับเขามาก่อนนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คนคนนี้เขาก็นะคะถ้าพวกคุณมีปัญหาเรื่องการขัดแย้งนะขึ้นมาก่อนเลยมีคนที่รู้สึกน้อยใจ เหน็บหนาวรู้สึกว่าเราไม่ถูกรักที่จริงเราก็ดูแลเขาดีนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาคิดไปเองหรือช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยเข้าใจเขาเฟดตัวออกมาเพื่อไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรหรือคนที่หน้าที่การงาน นะคะมารุมมาตุ้มเขาเยอะมากเขาไม่มีเวลาให้ก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่2ถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะไพ่มันขึ้นมาแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันได้กลับมาเคลียร์กันนะคะเพราะไพ่8ไม้เท้าขึ้นมาตกตำแหน่งของคุณด้วยนะคะคือการคุยการสื่อสารมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้นะถ้าเป็นเรื่องคำพูดก็ซอฟลงนะคะตรงนี้คนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะสับสนเครียดด้วยนะคะหมอว่าเขาก็ยังถือคุณไว้อยู่ในมือเนี่ยมันเหมือนเขารอบางคนความรักอยู่ไกลกันได้ด้วย รอโอกาสรอจังหวะรอคุยรอเคลียร์นะคะ มาดูกัน นะคะ มาดูกันว่า ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ธาตุไฟที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ย นะหัวข้อนี้เนาะมีโอกาสจะได้กลับมาไหมนะคะถ้าอยากบอกอะไรคุณ สองถ้วยเห็นไหมคะ เขาว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่อยากคืนดีนะคะตรงนี้นะหมออ่านตามไพ่นะคะ ก็ยังบอกว่าไม่ตรงกับทุกคนหรอกอะ5เหรียญเขาบอกเขาน้อยใจนะคะเพื่อนๆเครียดน่าจะเป็นเขานะคะที่เครียดเนาะคิดเยอะคิดมากหรือเหนื่อยกับความสัมพันธ์บางอย่างขอแคลิฟายเหนื่อยอะไร นะคะ6ไม้เท้านะคะ เหนื่อยนะคะอาจจะเป็นสามเศร้าก็ได้หรือความรักนี้พูดจาทิ่มแทงใจกันก็ได้นะคะเป็นความรักที่มีคนที่เฉยเมยเย็นชาก็ได้ นะคะตรงนี้ The Judgment นะคะหมอว่าเขาจะเริ่มตื่นรู้แล้วนะเพราะไพ่ใบแรกของคุณออกมาก็ใบนี้เริ่มตื่นรู้เริ่มคิดแล้วเริ่มทบทวนแล้วว่าคุณก็คือมันตัดกันไม่ขาดอ่ะมันเป็นพลังงานที่ผูกจิตกันจิตวิญญาณที่เชื่อมถึงกันนะขอดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะทีนี้ ขอดูบ้างว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณ6ถ้วยค่ะเห็นไหมเนี่ยเป็นใบเดียวกับคุณเนี่ยแหละค่ะ หมอว่าเขาก็ยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆที่มีกับคุณนะคะอยากกลับมาคืนดีนะคะใจลึกๆอ่ะขอดูนิดนึง 8เหรียญนะคะความสัมพันธ์นี้เขาพยายามข่มใจพยายามไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นเพื่อให้ลืมเราแต่ใจลึกๆก็เครียดนะคะคิดถึงวุ่นวาย นะคะ2ถ้วยนะคะเห็นไหมหมอว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณนะหมออ่านตามไพ่นะ <laughs> ยังคิดถึงคุณอยู่เลย นะคะ กระโดดออกมา เครียดนะคะเพื่อนๆเครียดและคิดเยอะคิดมาก ไนท์ถือถ้วยใจลึกๆอยากให้คุณง้อหรืออยากมาง้อคุณก็ได้นะคะเห็นไหม นะคะเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะมีการง้อกันหมอพูดถึง หัวข้อนี้นะคะที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ย นะคะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหมได้พูดได้คุยกันไหมนะคะเขาคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขานั่นแหละค่ะไม่มีใครดีที่สุดเหมือนคุณหรอกค่ะธาตุไฟ Empress เนี่ยเป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจ offer สายเปย์สู้คุณไม่ได้ <laughs> โดยเฉพาะผู้หญิงคุณจะมีแฟนเด็กนะคะตรงนี้เนาะ นะคะไม่มีใครเติมเต็มเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณหรอกนะคะ ใจลึกๆอยากมาเดินหน้ากับคุณนะคะตอนนี้เขาบอกว่าคุณก็เงียบคุณก็นิ่งไปเนาะนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะพูดให้กันและการเจ็บปวดและเสียใจบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้หรือเขาทำให้คุณเจ็บก็ได้นะคะเขาบอกถ้าโชคชะตาวาสนานำพา คุณนี่แหละค่ะคือคนที่ใช่ คนที่มั่นคงกับเขาอย่าลืมนะคะเครียดมากก้าวดาบ คิดเยอะคิดมากตอนนี้คิดถึงคุณมากๆเพื่อนๆนะคะเครียดคิดเยอะ ถ้านิ่งๆไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่คิดนะคะ เนี่ยนะคะอาจจะมีอีโก้หน่อยๆอะมาดูกัน action นะคะ10 15 วันนี้เนาะนะคะปักหลังนี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง1ถ้วยนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะคะ ของธาตุไฟนะไปเริ่มต้นกับใคร ขอดูก่อนนะคะ ขอดูทีละใบ1ไม้เท้านะบางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นความรัก เริ่มต้นกับคนเดิมนะคะกลับมาง้อกันนะกลับมาคุยกันนะคะ <laughs> นะคะมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วเนาะว่าจะเอายังไง แต่หมอว่าคุณรู้สึกว่าจะนิ่งแล้วนะ นะคะคิงเหรียญนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ The World นะคะ Move on เป็นวงกลมเนี่ย เห็นไหมคะคุณกับเขาอยู่คนละฝั่งยังไงก็ไม่พ้นกันนะคะบางท่านนะคะลดทิฐิลดอีโก้ลงในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ยังไงพวกคุณก็ไม่มีใครเติมเต็มพวกคุณได้ดีที่สุดไพ่มัน complete เป็นใบสุดท้ายแล้วหันซ้ายและขวาก็ไม่มีใครไปลองไปคบไปลองไปพูดไปคุยกับใครแล้วมันก็ไม่มีใครเติมเต็มได้ดีที่สุดเท่าคุณหมายถึงถ้าคุณคบใครช่วงนี้เขาจะกลับมาคุยกับคุณที่เงียบนิ่งไปนอกจากเขาจะไปมีนะคะนอกจากที่เงียบไปแล้วเขามีครอบครัวแล้วนะคะอันนี้หมอว่าคุณตัดไปดีกว่าแต่ถ้าคุณคบกับเขามานะคะมานานมาก่อนนะคะที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ยหมอว่าเขาไม่พ้นคุณแล้วค่ะตรงนี้เดี๋ยวก็จะวนกลับมา คุยกันนะคะ นะคะคิงถือถ้วยนะคะ คนนี้เป็นคนเซนซิทีฟนะคะอารมณ์อ่อนไหวนะคะคุยกันดีๆเนาะ สี่ไม้เท้า แปดไม้เท้าเห็นไหมคะคุยแล้วกลับมาคุยแล้วนะคะ กลับมาเติมเต็มให้กันและกัน นะคะโอ้นะคะ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือช่วงที่ระหว่างที่เขาเงียบเขานิ่งเนี่ยหมอว่าคุณมีคนมาคุยคนใหม่แล้วด้วย นะคะ มีคนมาคุยคนใหม่ แถมคนเดิมก็จะวนกลับมาคุย ทีนี้กลายเป็นว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะทำยังไงกับความรักของคุณ ทีนี้หมอขอไพ่สรุปและแนะนำนะคะ สรุปและแนะนำ หนึ่งถ้วยนะคะ ค่ะ The Temperance นะคะการกลับมา การวนกลับมานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ เขาไม่มีคุณเขาก็เหงา เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ถ้าพวกคุณรู้สึก เหงานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ มันก็มีออกมาเป็น2คนเหมือนกันนะคะ ให้ปรับมาคุยกันนะคะ เนี่ยนะคะ มีใคร <laughs> สองถ้วย <laughs> ไปใต้สำรับโอเค นะคะ การพูดการคุยการสื่อสารคนที่เงียบนิ่งไปจะได้กลับมาคืนดี จะได้กลับมาคุยกันนะคะ ช่วงนี้นะ คะหมอไม่รู้ว่าคุณอาจจะกลับวนเวียนกลับมาหลายรอบแล้วก็ได้นะคะ ยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ กลับมาปรับกลับมาจูน พวกคุณยังตัดกันไม่ขาดค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุไฟในหัวข้อที่เขานิ่งไปเงียบไปจะได้กลับมาคืนดีกันไหมนะคะ ถ้าไพ่ของหมอออกมาก็คือการได้กลับมาวนเวียนคุยกันคืนดีกันใหม่ แต่ต้องปรับต้องจูนเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของนะคะหมอมินช่องนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ